Hello everyone, welcome to poppyzaa Channel ตอนนี้อยู่ผมนะครับ poppyzaa ในเกม Space Engineer เกมนี้เป็นเกมบน Steam นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ราคาไม่เกิน 400 บาทนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ 369 นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Space Building Simulation สามารถสร้างยานแล้วก็ยานอวกาศแล้วก็ออกไปสู้กันได้นะครับ หาของ Crafting อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ใครเคยเล่น Minecraft หรือว่า Rust ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ความพิเศษของนี้คือเราสามารถสร้างยานแล้วก็เอายานเนี่ยออกไปสู้รบกันได้นะครับ อันนี้เกมนี้ผม recommend เลยจริงๆ เพราะว่าเป็นเกมที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ดีมากนะครับ ดีถึง 96%เลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ 4%นั่นคือทำไมมันไม่สนุกเหรอ หรือว่ามันเล่นยากไปนะฮะ ก็หลายคนก็คงจะกระหน่ำซื้อกันมาช่วงหนึ่งแล้วฮะ เพราะว่ามันมีลดนะฮะ 40% นะครับ ก็น่าจะเหลือประมาณ 200 กว่านะฮะ เกมนี้สามารถซื้อแบบ 4 แพ็คได้ ก็ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนแล้วกัน เพราะว่าเห็นหลายคนบางคนซื้อมาแล้วยังเล่นกันไม่เป็นนะฮะ ก็จะไม่เข้าใจ หรือว่าดูคลิปภาษาอังกฤษแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ผมจะมาสอน วันนี้มาสอนในเรื่องของวิธีการสร้างก่อนแล้วกันนะฮะ ส่วนในเรื่องของ Survival กันอะไรนู้นนี่แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ผมขอเริ่มจากการสร้างก่อน สร้าง World ก่อนเลยนะฮะ New World นะครับ ก็จะมี 2 แบบคือ Quick Start กับ Custom World Quick Start ก็คือเขาจะจัดหาให้แล้วตามนี้ เอาเมาส์ไปลากปุ๊บ เขาก็จะบอกมาให้หมดแล้วนะฮะ ผมขี้เกียจอ่าน ไปเร็วนิดนึง Custom World ก็จะมีทั้งหมด Easy 1 2 3 4 5 6 7 7 แบบนะฮะ อะไรรายละเอียดอะไรก็อ่านดูมันมีบอกให้หมดอยู่แล้วนะครับ Name Creative Crafting อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลือกโหมดได้ก็เป็น Survival หรือว่า Creative นะฮะ Online Mode ก็คือ Offline Private Friend Public เกมนี้เป็นเกมแนว Single Player Co-op แล้วก็ Multiplayer ด้วยนะฮะ Max Player ก็ถ้า Offline ก็ตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ Private ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยสูงสุดคือ 16 ฮะ น้อยสุดคือ 2 Environment ก็คือพวกสภาพรอบๆเราเนี่ยฮะ ถ้า safe ก็คือไม่มีอะไร normal ก็จะมีอุกกาบาตนะฮะ ส่วนอีก2โหมดนี้ผมยังไม่เคยลอง น่าจะยิ่งกว่า normal อยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็คือขนาด map นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค auto save ไหม ถ้า auto save ก็มันจะเซฟให้ตลอดเวลา แต่ข้อเสียคือถ้าเครื่อง lag การใช้ auto save จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าจะทำให้เครื่องกระตุก การเล่นเนี่ย interface กระตุกตอนเซฟนะฮะ mod ก็ใส่ไปถ้ามีผมไม่มีนะฮะ Advanced อันนี้ก็จะตั้งรายละเอียดเข้าไปอีก description game mode inventory size ถ้าเป็น survival ก็ต้องเลือกผมแนะนำว่ามือใหม่ถ้าอยากจะเล่นลองเล่น survival ให้ตั้งเป็น 10 10 แล้วก็คูณ5คูณ5นะฮะ ถ้า realistic มันจะน้อยมาก มันจะเก็บได้นิดเดียว inventory size นะ ถ้าคูณ 10 ก็คือ 10 จาก realistic นะฮะ max object ก็คือ object ที่อยู่ในอวกาศเนี่ยตั้งสูงสุดได้เท่าไหร่ ถ้าน้อยมากไปน้อยไปมันก็ไม่ดีแล้วเราซ่อมของไม่ทันอะไรอย่างนี้มันหายไปเลย มากไปก็จะทำให้เครื่อง lag นะฮะ Limit World Size ก็คือขนาดของ World เราเนี่ยเอาเท่าไหร่นะฮะ Respawn Ship Cooldown ก็คือเวลาเราตายใน Survival Mode นะ เวลาเราตายแล้วเราจะให้มัน cooldown เท่าไหร่ Default Cooldown นี่ก็นานอยู่นะ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันคูณหรือว่าหารอะไรเท่าไหร่นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ อ่านกันเอง ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว โอเค อันนี้คือ New World นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนในการสร้างนะฮะ ผมสร้าง World ไว้แล้วนะครับ ขอโหลดไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ World ของผมเองที่ผมสร้างเอาไว้เล่นนะครับ เอาไว้ ครับต่างๆ เป็นการเขาเรียกบริหารสมองเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ว่า ในด้านของการสร้างเราอยากจะสร้างยานสร้างฐานอะไรยังไง ในรูปแบบของเราเองนะฮะ เป็นการ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของเราเองด้วยนะ ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ผมได้คอมเมนต์จริงๆนะครับ โอเค ผมเข้ามาแล้วนะฮะ ผมขอมายืนถ่ายตรงนี้เพราะว่าตรงนู้นมันแหลกนะฮะ ถ่ายไม่ได้ โอเค ผมจะเริ่มจากการสร้างก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย การบังคับก่อนนะฮะ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็น first view นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น third view ได้โดยการกดปุ่ม V นะครับ ใช้ looking mouse อะไรปรับได้ ASWD ก็รู้อยู่แล้วนะฮะ กระโดด space bar หรือว่า F ก็ได้นะครับ ทีนี้มาในเรื่องของ jetpack นะฮะ กด X จะเป็นการเปิด jetpack นะครับ space bar หรือ F จะเป็นการเลื่อนขึ้นนะครับ ASWD ก็ไปด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวานะครับ mouse cursor ก็หมุนรอบตัวอยู่แล้วนะครับ Q กับ E นะครับ สามารถหันเฉียงได้นะฮะ เลื่อนในการหันเฉียงนะฮะ มีประโยชน์มากนะ กันมึนหัวด้วย กันเวียนหัวด้วยนะฮะ ใครที่ไม่ชอบการแบบยุ่งยากเยอะๆเยอะเลอะเทอะอะไรขนาดนี้ก็เวียนหัวอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ ไม่ต้องฝืน แต่เกมนี้มันให้ความสนใจดีจริงๆนะ โอเค กดตัว G นะครับ เป็นการเรียกข้อมูลของหน้าต่างทั้งหมดนะฮะ ในการที่เราจะสามารถ create ในการ craft ได้นะครับ ผมขอมาเริ่มที่ character 2 ก่อนแล้วกัน นะ ใน creative ก็จะมีมันไม่ต้องสร้างอ่ะ มันเรียกมาได้เลยนะฮะ แต่ว่าที่เรามีทั้ง creative และ survival ก็คือ 3 ชิ้นนี้มีแน่นอนนะครับ ขอเป็น first view แล้วกัน ผมไม่ถนัด third view นะฮะ ชิ้นแรกอันนี้คือ เอาไว้ซ่อมนะฮะ มันชื่อว่าอะไรวะ อะไรช่างมันเถอะ อันนี้มันเอาไว้ซ่อมนะฮะ อันที่2ก็คืออันนี้เอาไว้ รีไซเคิลของนะฮะ อันที่3อันนี้คือเป็นสว่านนะ เอาไว้เจาะหาขุดแร่นะครับ อันนี้นะฮะ ผมขอเริ่มจากการ เดี๋ยว jetpack เปิดก่อนปึ๊บ ในการที่จะสร้างวัตถุ ยานหรือว่าฐานอะไรสักชิ้นหนึ่งกดตัว G ขึ้นมานะครับ ขวาล่างนะฮะ จะเห็นอยู่ว่า Space Ship Space Small Ship New เอ้ย New Small Ship New Large แล้วก็ New Station นะฮะ ผมขอเริ่มจาก New Small แล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไร พอกดมาปุ๊บ อันนี้คือ landing gear นะฮะ ผมแนะนำว่าในการสร้างนั้นควรจะเอา landing gear ติดไว้กับพื้นนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ยานที่เรากำลังสร้างนั้นหนีไปนะฮะ แต่ ถ้าใครอยากจะลองสร้างในอวกาศเอาก็ลองได้นะฮะ ถามว่าทำไมสร้างอวกาศไม่ work อ่ะ ดูนะ ผมสร้างไงใช่ป่ะ อ่ะปึ๊บ เดี๋ยวขอเรียกวัตถุดิบมาก่อนนะฮะ วัตถุดิบที่ต้องในการสร้างนั้นก็จะมีทั้ง light และ heavy นะฮะ ถ้า heavy กับ light ต่างกันไง light ก็มันก็จะเปราะกว่าวัตถุดิบนะถ้าดูด้านขวาก็คือจะใช้มากหรือน้อยกว่านะฮะ ถ้าเป็น heavy ก็จะใช้มากกว่า และซึ่งอึดกว่าด้วย หนักกว่าด้วยนะ เพราะผมจำไม่ผิดน่าจะหนักกว่าด้วย ผมขอเลือกสี item ชิ้นนี้นะครับ ในการสร้างยานจะต้องมีไอ้พวกนี้บล็อกอย่างนี้อยู่แล้วทำ ที่ผมเอาอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้ ผมเอามา4อันเพราะว่าจะได้แบบ หันมุมตกแต่งให้สวยงามอะไรอย่างนี้ สิ่งที่ยานจะต้องมีก็คือไอพ่นนะฮะ อยู่ไหนวะ power นะฮะ small reactor นะฮะ อันนี้ small thruster ก็คือไอพ่นนะฮะ gyroscope นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่ามีทำไมอะไรบ้างนะฮะ cockpit นะครับ <coughs> อะไรอีกอะไรอีก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วในการสร้างยานหนึ่งลำนะฮะ สร้างยานเล่นๆหนึ่งลำ โอเคเอ้ย สีมันสีดำ ขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ โอเค มาในเรื่องของ อันนี้บ้างนะครับทำไมเขาถึงให้สร้างไอเวลาเราสร้างใหม่ให้สร้างติดกับพื้น เพราะว่า เวลาเราตัวเราไปโดนเนี่ย มันจะลอยปลิวไปเลย และคงไม่มีใครจะบ้าบินตามมันแล้วก็คงไปต่อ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 ให้ครบเป็นลำนะโอเค แต่อันนี้ผมทำให้ดูนะฮะว่าอย่าโดนทำยังไงนะฮะในการทำ เริ่มมาเขาจะให้อันเนี้ยเป็นขาเนี้ยคือ landing gear นะฮะ ก็คือที่จอด แล้วสามารถล็อกกับพื้นได้นะครับ โอเค ผมขอเริ่มจากเลขหนึ่งก็คือบล็อกตัวนี้นะครับ วิธีการสร้างก็คงไม่ต้องบอกนะคลิกซ้ายอยู่แล้วคลิกซ้ายคลิกซ้ายในการสร้างนะครับ ถ้าจะ cancel อ่ะกดคลิกขวานะฮะ แต่ว่ามันช้าจังเลยอ่ะนะมันสร้างมากดทีละอันทีละอันกด Ctrl ค้างนะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไป ก็จะสร้างทีเดียวได้ หรือเอ้ยมันแถวเดียวเองอ่ะมันไม่สะใจเลยกด Ctrl นะครับ กด Shift ด้วย แล้วก็ลากกันไป นะฮะ delete ก็เหมือนกัน delete ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ จะ Shift จะ Ctrl ก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเค เราสร้างแล้ว มาในเรื่องของสีนะฮะ สี ขอพูดเป็นภาษาไทยนะ คีย์บนคีย์บอร์ดอะบอใบไม้กับลอลิงอะปรับเปลี่ยนสีนะฮะ ถ้าสร้างปุ๊บสีมันงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราวัตถุที่เราสร้างแล้วอ่ะเราอยากเปลี่ยนสีทำยังไง กดคลิกเมาส์กลาง middle mouse นะฮะ middle button นะฮะ middle button นะกดคลิกเห็นไหมเอ้ยมันช้าจังเลยอ่ะ กดคลิกทีละอันอย่างเงี้ยตายตายโอ้ กด control นะครับ control ค้างปุ๊บแล้วกดคลิกขวา ไอ้กดไม่ใช่กดคลิกขวากดคลิกขวามันลบ กด control แล้วก็กดเมาส์กลางนะครับ จะเป็นการสร้างบล็อก สี รอบๆเนี่ยรอบๆบล็อกเนี่ยทั้งหมดเลย ก็คือ3คูณ3 9 9 ลูกบาศก์9ลูกบาศก์ ขนาดเท่ากับรูบิกโอเคโอเค ถ้ากด shift ด้วยก็จะเป็น5คูณ5นะฮะ กด shift ปุ๊บ5คูณ5ก็จะระยะกว้างขึ้นหน่อยฮะ แต่ตอนนี้ผมขอเป็นสีขาวก่อนแล้วกันเพราะว่าดูง่าย <coughs> นะครับ เมื่อสร้างแล้ว โอเค ผมจะขอสร้างแบบง่ายๆแล้วกันทำไมมันต้องมีอะไรมั่งเริ่มจาก cockpit ก่อนนะครับ cockpit เสร็จแล้วก็ มันต้องมี power นะฮะ นี่ power reactor นะฮะ small reactor ผมเรียก power นะฮะ ยิ่งสร้างเยอะก็จะให้พลังงานเยอะนะครับ เมื่อเราใช้แบบสร้างไอพ่นเยอะหรือว่าอะไรเงี้ย เราต้องใช้ยิ่งต้องใช้ไฟฟ้าเยอะนะฮะ ไอสิ่งนี้จะช่วยได้ ถ้าเรายิ่งสร้างเยอะ เราก็จะสามารถใช้พลังงานได้เยอะขึ้นนะครับ <coughs> ถามว่าต่อวงจรยังไง เกมนี้คือขอแค่ object มันติดกันเนี่ย ไฟฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปกันหมดนะฮะ ขอให้มันติดกันเนี่ย ถ้าขาดปุ๊บ ไฟมันก็จะไม่ติดแล้วนะฮะ โอเค มาสร้างไอพ่นกันนะครับ 1 2 ไอพ่น อย่างนี้ก็คือผลักยานไปด้านหน้า แต่ผมต้องสร้างให้มันครบทิศอ่ะ นี้อุ้ยถอยหลัง ถอยหลังไม่สร้างตรงนี้เดี๋ยวมันไหม้ อย่าว่ายานน่าเกลียดนะ มัน ทำให้ดูไงทำให้ดูสร้างให้ดู โอเค ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วมีคนก็ถามว่าอ่ะ สร้างอย่างนี้มันก็เสียเวลาดิใช่ไหมเพราะเราจะสร้างให้มันเหมือนกันอยู่แล้วทั้งสองด้านอ่ะ แล้วจะสร้างทำไมอย่างนี้ใช่ไหมโอเคในเมื่อมันเรื่องมากกันมากนะกดตัว M ฮะไปที่ Object คลิกเมาส์ไปที่ Object นั้นกดตัว M ปุ๊บเราก็จะเห็นแถบสีแดงๆขึ้นมานะฮะ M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  มันก็จะมีหลายแบบเป็นแกน X Y Z นะฮะแล้วแต่เรานะครับจะให้มันอยู่ตรงกลางตรงริมของ Object อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้ผมจะสร้างแบบครึ่งหนึ่งแล้วกันนะฮะผมจะให้ Cockpit เป็นแกนกลางนะครับเราก็ ลากมาไว้ที่ Cockpit ปุ๊บเมื่อกี้เรากดตัว M ใช่ไหม กดตัว M ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม กดคลิกขวากดคลิกซ้ายปุ๊บ เลือกเสร็จแล้วทีนี้เราจะสร้างกด ESC นะครับ กด ESC ปุ๊บ Object มันก็จะขนานไปด้วยกันแล้วทีนี้เห็นไหมObject ก็จะขนานไปด้วยกันแล้วจะ cancel ยังไงไม่ใช่ cancel ถ้าเราอยากจะปิดอยากรู้สึกว่าบางทีเราอยากจะสร้าง Object ชิ้นเดียวๆอย่างเงี้ยกดปุ่ม N ปิดไปเลยนะฮะจะเรียกมันขึ้นมาใหม่กดปุ่ม N อีกทีนึงเรียกขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งไม่เอาอะไม่เอาสิไม่เอาอันนี้แล้วทำไงดี ทำไงดี เราเปลี่ยนตำแหน่งอะกดคลิกซ้ายที่ตำแหน่งอื่นเลยก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะกดคลิกขวาเลยก็ได้ฮะคลิกขวามันก็จะหายไปเลยนะฮะไม่เกี่ยวกับ N ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ N กันใช้ N กันในเมื่อเราจะอยากจะปิดไปเลยนะฮะปิดเปิดกดตัว N นะครับทีนี้มาสร้างไอพ่นให้ครบก่อน เดี๋ยว เกือบลืมกด ESC นะฮะ ใครไม่เข้าใจอะไร คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะตามไปบอกทีละอันเลย โอเค อาจจะ คนแรกๆก็อาจจะยังไม่ชินอาจจะบังคับไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ค่อยชั่วหน่อย โอเคแล้วมี power แล้วเราสามารถบังคับยานได้แล้วตอนนี้ ใช่ไหม ถามว่าและไอเนี่ยล่ะ gyroscope เอามาทำไม gyroscope มันก็เหมือน การบังคับเมาส์ ไอพวกอย่างเงี้ยไอพวก jet เนี่ยไอพ่นเนี่ยคือในการบังคับ A S W D F space bar หรือว่า C นะฮะ แต่ว่า gyroscope เนี่ยก็คือเอาไว้บังคับตัวเมาส์เรานะฮะยิ่ง gyroscope เยอะเราก็จะยิ่งหมุนเมาส์ได้เร็วขึ้นนะฮะถ้า gyroscope น้อยมันก็จะหมุนได้ช้าลงนะฮะโอเค ผม gyroscope 5 อันเลย อันนี้ก็คือพื้นนะฮะในการสร้างยานนะฮะต้องมีครบถ้วนประมาณนี้นะฮะสร้างยานบินเล่นๆนะครับ ถ้าเราต้องการขับยานลำนี้แล้วก็ไปใกล้ๆนะฮะ ลืมบอก cancel ในการสร้างกดเลข0นะฮะ แล้วใกล้ๆ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆนะฮะก็จะขึ้น หน้าต่างสีเหลืองอย่างนี้ปุ๊บกดตัว T เข้าไปในยานเลย สามารถเปลี่ยนเป็น third view ได้นะฮะกด V นะครับอ๋อผมลืมบอกการบังคับอีกอันหนึ่งกดปุ่ม alternate จะเป็นการ rotate มุมกล้องนะครับ ถ้าต้องกด alternate ค้างนะเพราะถ้าปล่อยปุ๊บ นะถ้าปล่อยปุ๊บมันก็จะค้างหน้ากล้องเลยอ้าวจะกลับคืนไงกดตัว V จบเรื่อง นะกดตัว V ก็จบเรื่องเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิม นะ <coughs> ครับ โดยพื้นฐานในการบังคับยานนั้นเห็นไหมถ้า gyroscope อันนี้โอ้โหผมใส่ gyroscope ไปเท่าไหร่วะ5อัน แม่งโคตรฟิวไวเลย แต่พอดีว่ายานมันเบาด้วยแหละ เพราะว่า object ที่เราสร้างอ่ะมันน้อย ยานมันเลยเบานะฮะ เราสามารถดูค่า status ด้านขวาได้ว่า น้ำหนักเท่าไหร่ speed power ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะฮะ thruster มี 8 อัน อันนี้ไม่รู้ช่างมัน gyroscope มี 6 fuel time อันนี้ก็จะบอกน้ำมันแต่พอดีว่าเป็น creative เพราะฉะนั้น fuel time ก็จะ cancel ไปนะครับ ประมาณนี้ A S W D F ขึ้นบน C ลงล่าง สามารถใช้กับ Jetpack ได้ ฟังการกดเหมือนกันเลยนะครับ การลงจอดนะครับ C ค่อยๆลงใช่ไหม เรามองไม่เห็นอ่ะจอดยังไงปุ๊บ ลงลงลงทำไมถึงมี landing gear ดูนะ เมื่อไฟ landing gear สีเหลืองปุ๊บนั่นหมายถึงว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งที่สามารถกดจอดได้ parking ได้ กดตัว P ปุ๊บ จะเป็นการ parking ของยานทันทีนะครับ แล้วก็เราก็จะไม่สามารถขยับอะไรไปไหนได้ทั้งสิ้น นะฮะแต่เหมือนว่ากูจะขยับ อียานลำใหญ่ที่เป็นโล่งๆนี้แล้วนะฮะ ถ้าเราต้องการดับเครื่อง เพราะว่าสมมุติคนไปเล่น Survival เนี่ย การดับเครื่องเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่า มันจะเป็นการประหยัดพลังงานด้วย มันจะมีพลังงานอยู่เหมือนกันนะครับ กดตัว Y ในการปิดเครื่องนะฮะ กดตัว T ออกมาจากยานนะครับ อย่างนี้นะฮะ ค่า status ของยานสามารถกดดูได้การกดตัว I inventory นะครับ เดี๋ยวผมขอออกมาก่อน อธิบาย inventory ก่อน ตัว I inventory นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูล inventory ของเรานะฮะ ไม่เกี่ยวกับสล็อตนี้นะ สล็อตนี้คือสล็อตไอ้ที่เราเอามาเนี่ย เราสามารถลากลงมาได้ คือเราต้องการที่จะสร้างนู่นจะจับนู่นจับนี่อะไรเนี่ย เราสามารถลากลงมาได้ แล้วก็สามารถจะสร้างได้นะฮะ ไม่เกี่ยวกับ inventory เลยนะฮะ การที่ไปเล่น survival ถ้าการที่จะสร้าง object เงี้ย เราต้องมีของที่มันต้องการ เช่น อ่ะ light armor block เนี่ย ถ้าเป็นใน survival เนี่ย ด้านขวาเนี่ย มันจะบอกว่า steel plate 25 steel plate 1 ในการสร้าง steel plate 1 ในการสร้างยานลำเล็ก steel plate 25 ในการสร้างลำใหญ่กับฐานนะฮะ คือเราต้องมี steel plate เนี่ยอยู่ใน inventory ของเราเนี่ย เราถึงจะสร้างขึ้นมาได้นะครับ โอเค survival เดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีนึงนะ <coughs> control panel อันนี้เราไม่ได้ connect อะไรก็เลยไม่มี control panel ให้เราดู production info ไม่มีอะไรให้ดู faction ลืมบอก faction ก็คือระบบ party หรือคล้ายๆกิลอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถ create ขึ้นมาได้ อันนี้ผมสร้างไว้ละ create leave propose peace หรือว่า detect war ก็คือในการ เวลามีหลายปาร์ตี้อย่างเงี้ย propose peace ก็คือจับมือกันอ่ะไม่ทำสงครามกัน detect war ก็คือทำสงครามกันนะฮะ founder ก็คือผู้ก่อตั้งแล้วก็จะมี leader ที่เป็น admin แล้วก็ member นะฮะ แล้วก็มี applicant หรือเปล่าจำไม่ได้ที่รอการตอบรับ ถ้าติ๊กอย่างนี้ปุ๊บ ใครก็สามารถเข้ามาได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง accept public info edit อะไรได้นะฮะ public info แล้วก็ private information นะฮะ <coughs> โอเค ทีนี้อยากรู้ใช่ไหมว่า inventory อะไรพวกนั้นในช่อง inventory ทำไง แล้วสมมติผมเข้าไปในยานปุ๊บ กดตัว T ก่อนเข้าไปในยาน กด I inventory อะไรเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ เห็นหน้าต่างขวาไหม อันนี้ต้องอ่านหน่อยนะ small reactor รู้ใช่ไหมไอ้เครื่องปั่นไฟอะว่าเครื่องปั่นไฟของเราอะ เมื่อกี้ผมสร้างไปเท่าไหร่ เยอะอยู่นะ มีกี่อัน 7 อัน 8 อัน 9 อัน small reactor เห็นปะอันนี้คืออะไร ถามว่าอย่างนี้คืออะไร ก็คือสมมติว่าเรามีของใน inventory อย่างเงี้ยปุ๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลากได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือในการเล่น Survival เดี๋ยวผมว่ามาพูดอีกที คือ Survival เนี่ย มันจะต้องใช้แท่ยูเรเนียม แร่ยูเรเนียม ในการให้พลังงาน พวกพลังงานเหล่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่น Survival Preview ให้ดูแล้วกันนะฮะ Control Panel เป็นการดูทั้งหมดเลย ดูทั้งหมดเลยว่ายานลำนี้มันสร้างขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรมั่ง Cockpit Gyroscope Landing Gear Small Reactor รวมทั้งไอพ่นด้วย เราสามารถตั้งให้มันเปิดปิดได้นะฮะ สมมติเราปิดปุ๊บ อ้าว ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง เห็นปะมันปิด อันเนี้ยแสดงว่าไออันที่มันปิดเนี่ย ที่เห็นเนี่ย มันคือไอที่ผมปิดเมื่อกี้ small thruster 1เนี่ยปุ๊บ อันนี้สั่งให้มันเปิด จะถามว่า control panel มีความสำคัญยังไง คือสมมุติว่าพลังงานอันไหนเราไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็สั่งปิดได้นะ แทนที่เราจะเผาผลาญไปเรื่อยๆ แล้วมันทำให้เปลืองพลังงาน เราสามารถมาสั่งปิดตรงนี้ได้ แต่ยุ่งยากนิดนึงนะฮะ ยุ่งยากนิดนึง ก็ถ้าเป็นยานเนี่ย cockpit เนี่ย ยานเนี้ยทุกอย่างสามารถตั้งได้หมด อาจจะมีคนมาแกล้งเราอะไรอย่างนี้ เราสามารถตั้งได้หมดเลยนะ cockpit จะ show on HUD ไหมก็คือโชว์บนหน้าจอไหมว่า cockpit อันนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ ตามมันฟรีหมดเลย บล็อกปุ๊บจะบล็อกใครนะฮะ owner nobody ก็คือใครจะเข้ามาขับก็ได้ จะ transfer อันนี้ transfer มาที่เราเอง มีก็คือเราเองนะฮะ แชร์ไหม ไม่แชร์ หรือว่าแชร์กับ party faction หรือว่าแชร์ให้ได้ทุกคนนะฮะ สามารถได้หมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งได้หมดเลยนะ ถ้าใครขี้เหนียวขี้เหนียวก็ตั้งแม่ง no share ให้หมดไปเลยทุกช่องเลย ไม่ต้องกลัวใครมาแกล้งปิดเปิดอะไรนะ แต่ว่าถูกทำลายได้เหมือนกันนะฮะ รีไซเคิลได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีไซเคิลให้ดูแล้วกัน ถึงมันจะล็อก ถ้าดิวนี่คือใช้ขุดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไอเทมมันจะลอยหายปิ้วไปไหนก็ไม่รู้แต่ถ้าอันนี้ปุ๊บไอเทมจะเข้าตัวเรานะครับ รีไซเคิลรีไซเคิลปุ๊บกด inventory อ๋อลืมไป ไม่ใช่ survival เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค โดยพื้นฐานหลักๆก็นะในการสร้างยานก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวถามว่า Copy ยานได้ไหมโคลนยานได้ไหมโคลนได้นะฮะ ใน Creative Mode สามารถโคลนได้ กดปุ่ม โคตรพื้นเลยอะ Ctrl C Copy ออกมาแล้วนะเราอยากจะ Copy แม่งกี่อันกี่อันกี่อันนะกี่อันนะCtrl V Ctrl V Ctrl V เอากี่อันนะเอากี่ลำอ่ะเอาดิเอาดิเอากี่ลำอ่ะซันมาแล้วก็ delete ได้กด Ctrl X นะครับ เป็นการ delete ปุ๊บ มันก็จะบอกdelete Ctrl X delete ใช้ cursor เมาส์ลากไปแล้วก็ delete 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 นะฮะ ระวังนิดนึงอาจจะไป delete โดนอุกกาบาตอะไรอย่างนี้นะฮะ จะได้เฉพาะในโหมด Creative นะ Survival ไม่ได้นะ เหลือขาดอะไรอีกวะ โอเค ยานทั้งลำเล็กลำใหญ่เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะ คือยาน ของอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยยานลำเล็กสร้างใส่ได้ยานลำใหญ่สร้างไม่ได้ของอุปกรณ์บางอย่างยานลำใหญ่สร้างไม่ได้แต่ลำเล็กใส่ได้นะฮะ โอเคว่ากันไปนะครับก็ลองไปศึกษากันดูอันนี้มาสอนวิธีการ สร้างแล้วก็การ เปลี่ยนสีนะพื้นฐานยานหลักๆว่า power ต้องมีนะฮะ gyroscope ต้องมีนะฮะในการสร้างยานหนึ่งลำไอพ่นต้องมีนะฮะ cockpit ต้องมีไม่งั้นไม่มีใครบังคับนะฮะแล้วก็พวกบล็อกเบิกที่เราอยากจะตกแต่งสร้างกัน ก็ตามนี้ landing gear มีหรือไม่มีก็ได้นะฮะใครกลัวยานแม่งล่องลอยไปก็ใส่ landing gear ไปนะฮะ อันนี้กูจะซ่อมทำไม <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะของเกมนี้ผมอาจจะยังทำไม่ได้ดีมากนะฮะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวทำคลิปต่อไปอันนี้เพิ่งเริ่มนะในการ cast ของเกมนี้นะก็จะเป็น พื้นฐานในการสร้างก่อนแล้วกันนี่ผมขอ delete ทิ้งเลย เนาะ อันนี้ ไม่ชอบ third view อ่ะไม่ถนัด delete ออกไปโอเค ผมก็ขอจบการ Tutorial นะฮะ จะเป็น Tutorial ดีหรือว่าผมบ่นเล่นดีวะ ของ Space Engineer part แรกแต่เพียงเท่านี้ซ่อมยานก่อนซ่อมยานก่อนเมื่อกี้แม่งวางชน โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว จะสวัสดีทั้งทีมันก็ต้องมี นะสักหน่อยนึงนะโอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs>